เริ่ม
เฮ้ยหนังสือนี่มันยากจริงๆเลย
ริวจิน
อะไรเหรอ
หนูขอนำเสนอขนมปังช่วยจำ
ขนมปังช่วยจำ
เปิดลงไปก่อนเลย
ไปลงไปโอเค ไอ้ดูสิทุกคนขนมปังช่วยจำนี่ ลองกินดูนะ
ทดสอบนะ
ไอ้นะโอเคทดสอบ
ภาษาไทยอาริกาโต แปลว่าอะไร
สวัสดี
ถูกต้อง
ต่อไปเลย
ต่อไปสองคูณสามได้เท่าไหร่
หก
ถูกต้อง มีคำถาม
โอเค
มีคำถามแค่นี้แหละ
โอเค โอเคงั้นเราต้องไปยืมสมุดของคนอื่นแล้วล่ะกระเป๋าเรียน อันนี้ชิซุกะให้เป็นของขวัญน่ะ และจากนั้นพวกเราก็เอาขนมปังยัดใส่ โอเค เอาขนมปังยัดใส่แล้วแล้วก็ปิดฝา โอเค ไปยืมสมุดของเพื่อนเลยดีกว่า โอเค เฮ้ย น้องแมวยืมสมุดหน่อยสิหรอสมุดเหรอจะเอาไปจะบอยเหรอ ไม่ไม่บอกหรอกเอาสมุดมาก่อน เออก็ได้นะงั้นเอา Greeny Locks ของฉันไปเลย Greeny Locks กับหมี โอเค Greeny Locks กับหมี ตกลงกันโอเค อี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  แป๊บหนึ่งนะ งั้นไม่ต้องปิดฝาแหละฝาฝาด้วยนะ ที่โรงเรียน เย้ แต่ก่อนที่จะเรียนต้องเราจะต้องกินขนมปังช่วยจำก่อนจะได้จำทุกอย่างได้ เพราะว่าตอนเรียนเขาไม่ให้กินไงล่ะ โอเค เอาขนมปัง หน้าต่อไป เอาอันที่สองมา โอเค หน้าสุดท้าย เดี๋ยวนะ ยังไม่ได้แบะเลย กินนะที่ยังเหลืออีกอันนึงอ่ะ สวัสดีนักเรียนทั้งหลาย วันนี้คือวันสอบนะ ครูหมูกระทะจะมาสอน ทำการบ้านมาถึง การ เรียนการสอบเองแต่ว่าไม่สอนนะทำเดี๋ยวนี้เลย เริ่มได้ เปิดได้ เปิดเวลาตอนนี้เวลาเหลือสามชั่วโมง โอเค เริ่มได้แล้วเอื้อ โอเค ตอนนี้จากสามชั่วโมง ก็มาเป็น มาเป็น เออเป็น สิบนาทีแล้ว และจากนั้นผ่านพอเวลาผ่านไปใช่ไหมแล้วก็ทำถึงหน้านี้แล้ว และมันก็จะจบแล้วด้วย
เขียวปิ้งปังปิ้งปังปิ้ง
โอเค ดูเวลาตรงนั้นสิหมดเวลาแล้วเขียนจบพอดีเลย โอเคมาที่ห้องอาหารกัน ไก่ทอด ผัก เนื้อวัว เนื้อหมูทอดแล้วก็ ขนมปัง โอเค ทุกคนเลิกเรียนเลิกเรียนแล้วโอเคครับแต่ผมกำลังไป โอเค ปิดกระเป๋าแล้วก็กลับบ้าน แล้วจากนั้นมินาก็ทำ ทำเป็นว่าอยู่บ้านเคไหม
โอเค โนมิตากลับมาแล้วเหรอ สวัสดีนะ
สวัสดี
การเรียนวันนี้เป็นไงบ้าง
ผ่านไปได้ดีเลย
โอ้ดีจังเลย นายได้เต็มร้อยเลย
เต็มร้อยก็ดีแล้ว
เก่งมากเลยนะ เอาแหละ พ่อนายทำของบทมา ราเมงชั้นแบบสูงมากเลย
ส่งต้องมา
ไหวไหม เดี๋ยวฉันนั่งข้างๆนะ
โอ้ยวันนี้ผมอิ่มแล้วไปก่อนละ
ยังไม่ได้กินเลยนะ โนมิตะ ว้าย น่าจะไปดูที่ห้องสักหน่อย เป็นไรโลมีแต่วันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยเย็นเลยนะ
เอาวันนี้ฉันอิ่มแล้วกินขนมปังช่วยจำแล้วก็กินข้าว
โถเอ้ยทำไมนะต้องกินด้วยนะอยากกินเยอะสิแค่พอดีก็พอแล้วจะได้กลับมากินข้าวเย็นของโปรดนายเลยนะ
ต้องรอให้ท้องว่างก่อน
ตุ๊ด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  เฮ้ยโลมิตะนี่ฉันโกรธมากเลยที่ไม่ได้กินข้าวเย็นวันนี้เดี๋ยวฉันจะสั่งสอนเขาเอง เออแป๊บนึงนะมันเปิดยากมากเลยแหละ เอ้ย อิฮิฮิ ขนมปัง เย็นนี่เอง ฉันจะได้สั่งสอนโนมิตะสักที ว่าต้องกิน โนมิตะจะเป็นของขวัญให้นายนะ
อะไรอ่ะ
เพราะว่านายได้เกรดสี่ หลับตาอ้าปาก
ช่วย
นายต้องกินข้าวเย็นนะ
ฟังไว้นะทุกคนนี่คือคำสั่งสอน กับคำเตือนด้วยเราต้องกินประมาณขนมปังให้พอดีหรือขนมปังโซจำหรือขนม ให้พอดี ถ้าถ้ากินขนมเยอะเกินไปก็อาจเอาถ้าอาจกินข้าวน้อย นี่คือคำเตือนนะบ๊ายบายขนมเชื่อจำ